ปัญหาปุ๋ยแพงส่งผลกระทบให้กับพี่น้องชาวไทยยังไง เพื่อนๆอยากรู้ ฟังคลิปนี้ให้ดีๆครับ ส่งผลกระทบสามอย่างครับเพื่อนๆครับสามด้านเลยนะครับ อย่างที่หนึ่งครับคือส่งผลกระทบต่อการ ลงทุนครับ ส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าประเทศไทยนะครับ อาศัยในการทำการเกษตร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อาศัยรายได้จากการทำการเกษตรกรรมนะครับ และรายได้จากการทำการเกษตรครับเพื่อนๆครับ แล้วปุ๋ยมาแพงครับ จึงส่งผลทำให้ ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นครับ อย่างที่สองครับ ส่งผลให้ภาวะความยากลำบากถูก ซ้ำเติมเข้าไปอีกครับเพื่อนๆครับ ไม่ใช่เฉพาะ ปุ๋ยแพงอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นก็มาแพงด้วยครับ น้ำมันก็จะตามกันแพงขึ้นไปอีกครับ ค่าครองชีพก็จะแพงขึ้นไปอีกครับ อ่า ค่าครองชีพแพงขึ้นไปอีก ค่ากับข้าว ค่าอาหารครับ ก็จะแพงขึ้นไปอีกครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ ผลพวงของปุ๋ยแพงนะครับ จะไม่ อ่า จะไม่แพงเฉพาะปุ๋ยครับ มันจะพวงไปอย่างอื่นไปด้วยครับ อย่างอื่นก็แพงไปด้วยครับเพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นครับ อันนี้นะครับ เป็น อ่า การซ้ำเติมนะครับ เป็นการซ้ำเติมของพี่น้องชาวไทยอีกด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ราคาปุ๋ยแพงนี่นะครับ ต่อมาครับอย่างที่สามนะครับ ก็คือ ซ้ำเติมภาวะหนี้สินนะครับ ซ้ำเติมภาวะหนี้สินครับ ให้ทวีคูณแรงยิ่งขึ้นครับเพื่อนๆครับ ตอนเป็นโควิดนะครับ ตอนเป็นโควิดนะครับ อ่า บ้านเรานะครับ เฉลี่ยนะครับ เฉลี่ย ประเทศไทยเนี่ย เป็นหนี้เป็นสินอยู่ประมาณหนึ่งแสน ห้าหมื่น หกร้อยสามสิบหกนะครับ บาทต่อครัวเรือน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกร้อยสามสิบหก บาทต่อครัวเรือนครับ และหลังจากโควิด <coughs> เข้ามานะครับ และตอนนี้นะครับ เฉลี่ยนะครับ คนไทยเป็นหนี้ครัวเรือนละ สองแสน หกหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทครับเพื่อนๆครับ ขึ้นมาอีกครับ ขึ้นมาอีกเป็นแสนนะครับ เป็นหนึ่งแสน อ่า ขึ้นจากแสนห้าเป็นสองแสนหกครับเพื่อนๆครับ ขึ้นมาอีกแสนเอ็ดนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆคิดดูครับว่า อ่า มันจะกระหน่ำซ้ำเติมหนี้สินของเราขนาดไหนครับเพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ปัญหาปุ๋ยแพงจึงทำให้ อ่า ทุกอย่างครับ เกิดผลกระทบด้วยกันไปทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้กับอาจารย์กัณหา รู้รอบตอบโจทย์ยางพาราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ